สวัสดีครับ นี้เราก็จะมารีวิวนะครับ Moonlight ให้ตามสัญญานะครับว่ามันจะดูดดีเด้งดีสมราคาหรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวที่ test นะครับก็จะเป็นสไนนะครับเลเวลเก้าสิบห้า status ก็ตามนี้เลยนะครับ ไม่มี INT นะครับ ไม่มีของบวก mana เลย หมวกไม่มีกระลัดนะครับ และ Shadow ดูดนะครับ ก็จะเป็นโล่บวกสี่ หมวกก็จะเป็นดูด เอช พี นะครับ แล้วก็ปีกจะเป็นดูด เอช พี นะครับ ก็หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ สำหรับตัว Moonlight เนี่ย skill ของมันนะครับ ไม่ใช่ดูดนะครับ แต่จะเป็น regen ถ้าเป็นสนิทสนมเนี่ย ทุกๆ การเด้งหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะเด้งประมาณ ยี่สิบสี่ ครั้ง อันนี้ก็ลองดูกันนะครับ ว่ามันจะไอ้นี่ดีขนาดไหนนะครับ อุ๊ย ปรับ เอ บี หมด เดี๋ยวไปเอาก่อน อ่ะ สำหรับตัว buff ของ Moonlight นะครับ skill ที่ติดของมันเนี่ย มันจะขึ้นเป็นสีเหลืองๆนะครับ แล้วมันจะเด้ง เอช พี ขึ้นมานะครับ ก็เหมือนเป็นการ มันก็ไม่เชิงดูด แต่มันเป็นเด้งมากกว่านะครับ เรามาลองดูกันนะ ว่ามันจะเด้งถี่ไหมโอเค อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่ อันนี้นะครับ อันนี้คือ skill เด้งของ Moonlight นะครับ คือมันจะเป็นการ regen และเด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตัวผมนี่แทบไม่มีของแบบ regen อะไรเลยนะ ก็คือถ้าปกติฟาร์มเนี่ย อยู่เอา Moonlight ไปด้วยอ่ะ คือจบเลย ไม่ ไม่ต้องกลับมาเติม ไม่ต้องกลับมาทำอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ลองดูไปเรื่อยๆนะครับ ลอง ลอง arrow บ้าง อ่า เด้ง เด้งขึ้นมาบ้างแล้ว คือถ้าใช้ฟาร์มเนี่ย ยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับ สำหรับผมเนี่ย เพราะว่าเลี้ยงมาแล้วเอาใช้ฟาร์มไปด้วยเนี่ย ไม่ต้องกลับเลย นี่มันก็เด้งทีๆอยู่นะ บอกเลยว่าคุ้มนะครับ ถ้าใครได้ไป แล้วถ้ายิ่งเป็นไนโบหรือว่าเป็น damage ที่แบบ จะต้องโดน monster หลายๆตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ยิ่งออกบ่อยขึ้นนะ ทำให้คุ้มค่ามาก นะครับมันก็เด้งไปเรื่อยๆ regen ไปเรื่อยๆ โอกาสออกเนี่ยก็ ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่ามันมันก็มีความถี่ของมันอยู่นะคือเบิ้ลได้ไม่หมดเลยอะ แล้วบวกกับ คอร์สชาโดที่ดูด เอช พี ตัวอื่นๆนะครับ มันก็เลย เนี่ยตามภาพเลยผมเบิ้ลมาเรื่อยๆยังไม่หมดเลยเนี่ย แต่ถ้าใช้น้องเดียวๆเนี่ย คิดว่าไม่น่าทันนะครับ เลยอาจจะเป็น ตัวเสริม ซะมากกว่าที่มีความคุ้มค่านะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะ เด้งตอนไหนเนาะเออมันอาจจะช่วยให้แบบเกือบจะหมดแล้วแล้วมันก็เด้งขึ้นมาพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับจังหวะเนี้ยมัน สำหรับผมอ่ะมันขึ้นบ่อยมากนะถ้าแบบตอนจะหมดแล้วมันเด้งขึ้นมาแบบไม่อันใดอันหนึ่งเงี้ย อ่าประมาณนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวน้องในเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพจน้องใหม่เดี๋ยวจะ stream ทั้งคอนเทนต์ตอน war นะครับแล้วก็เก็บเลเวลลงดัน raid อะไรอย่างนี้ให้ตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ